สวัสดีนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
พี่จันดาวค่ะ
พี่จันนะคะ
โอ้ยแรงดูตอแหลมมาก
ไม่ใช่ตอแหลอันนี้คือของจริงของจริงเป็นคนแบบนี้ไอ้ที่เป็นอยู่อะการแสดงนี่ของจริง
อันนี้ของจริงโอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ
คือวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเพื่อนๆของเรากันนะคะ
ในแง่ที่ดี
ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่เราไม่ได้ตอแหลเราก็ไม่ได้หมกเม็ดอะไรเริ่มเลยนะคะ
การเรื่องที่ดีทั้งนั้น เริ่มเลยค่ะคนแรก
คนแรกเลยพี่ช้า
ชานี่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ที่สวยนะตั้งแต่ไม่ให้หมอทุบหน้ามาก็สวยขึ้น
ชีมันน่านะคะเดี๋ยวนี้
มันน่าช่วงนี้เลยดูยิ้มสวยมากที่สุด
แล้วก็ยิ้มตลอดเวลาไปไหนก็จะเจอพี่เขายิ้ม
ใช
เขามันหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวนี้สวย
่ แม่นางอิสลามเหมือนกัน
ใครอะคนที่สองนี้
ไปรอหน้าบ้านเลยนะ
เป็นกานั่นแหละ
ก้าคนไหนสวยเปล่า
สวยมากอันนี้ยอมรับเลยสวยจริงๆผิวชีเลิศเวอร์
ชื่ออะไรอ่ะคนนี้แนะนำหน่อย
ชื่อกานี
อ๋อพี่นีพี่นี
กานี ตอนแรกชีย้ายมาจาก
พยาบาล
พยาบาลย้ายมาแล้ววิชาแรกที่ชีมาเรียนจำได้เลยนางมาอยู่ใกล้ฉัน
อ่า ไอ้นั้นวิชวลไหม
วิชา visual art ใช่ไหม
เออใช่ไอ้ที่ทำ
ที่แบบให้ทำ graphic design อะไรใช่ไหม
แล้วตอนนั้นนางทำไม่เป็น
ชีทำไม่เป็นค่ะชีแบบโอ้ชีเครียดมากแล้วชีบอกว่าเนี่ยช่วยพี่ด้วยนะโน่นนี่นั่น
นางเครียดมาก นู่นนี่นั่นแต่พอผ่านไปเท่านั้นแหละ
ลูหีอะไรกันชีได้ A หมดเลยค่ะ
พอหลังจากวิชานั้นนะจ๊ะ ชีฟาดเอเรียบจ้ะ
ชีฟ้า A เรียบค่ะโปรเจกต์อย่าได้แคร์ค่ะชีเลิศที่สุดชีได้รับรางวัลด้วย
เออชีเลิศเวอร์ค่ะ
แอปละหมาดแนะนำให้อิสลามทุกคนใช้แอปนี้นะคะ
โหลดได้เลยค่ะอ๋อโหลดได้ยังตอนนี้
โหลดได้
ได้แล้วมั้งไม่รู้กันค่อยติดต่อเอาคนต่อ
คนต่อไปก็เป็นไกด์อีกเหมือนกัน
ก้าคนไหนคะทำไมก้าเยอะจัง
ไอ้นี้เป็นดูโอเลยนะ
ดูโอเหรอรู้เลยดูโอนี่ใคร
กาอะไรคะกาเรียมกับยาย่าอุรัส
กาเรียมกับ ยาย่า อุรัต
ฉันชอบเรียกนางอุรัส นางสวย
สวยหมดค่ะ
คิวเวอร์
เอาคนแรกก่อน
คิวนางเม
กาเรียมกาเรียมกาเรียม
กาเรียมหมอ น้ำหนักชีน้อยนะ
เซ็กซี่
เอวนาง24
แต่นมมีนะจ๊ะ
นมมีวันพร้อมจ้ะ
แต่ตัวเล็กตัวเล็กมาก
กินน้อยนะแกกินน้อยมาก
กินน้อยกินน้อยกินแต่นมกินแต่น้ำกุ๊กกับใคร
ได้ข่าวว่าเขากุ๊กกิ๊กกันเห็นในกลุ่มเขาว่า
กับใครนะกับ
พี่ฟานไงโซฟันเยงเลยดูพระเอกเกาหลีดอก
เราก็ไม่รู้ อย่างนั้นไม่ใช่นะหนักสนเกาหลี
นามสกุลเกาหลีเยงอ่ะ
ไม่รู้เรื่องจริงเรื่องเล่นเห็นเขากุ๊กกิ๊กกัน
เอาพี่ยาย่าต่อ
พี่ยาย่าต่ออันนี้
ค่าตัวเจี๊ยบค่าตัวเวอร์ค่าตัวชิขึ้นพุ่งแบบว่าตั้งแต่ได้แสดงหนังกับณเดชน์
ไม่ตั้งแต่นั้นตั้งแต่ลงหน้าสดในไอจี
เออ
ตั้งแต่ลงรูปหน้าสดใน IG
ขอฝากไม่ขอฝากทุกคนนะคะก็อยากดูหน้าสดพี่ยาย่าเชิญใน IG ค่ะ อยาก
follow IG นางได้เลยค่ะ
follow IG นางได้จ้ะ
นางสวยมากค่ะ หน้าสดนางค่ะ ค่าตัวพุ่งเลยค่ะ
ต่อไปใครอีกอ่ะ
ไปอีทก่อนดีกว่า เดี๋ยวนี้นางสวย
อีดอกนางสวยเมื่อเช้า
เดี๋ยวนี้นางสวยเมื่อเช้าเจอนางนางสวยมาก
ยิ่งกว่าค่ะ มาด้วยแสงออร่าค่ะ
เดินมา
นี่ค่ะแสง
ผมตรงนะคะเดินมาสวยค่ะฉันนึกว่าใคร
ผมตรงค่ะยิ่ งกว่าฝนทิพย์ค่ะ ผมตรงยิ่งกว่าจัดฟันอะไรฟันเข้าที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนี้นางสวยนะจ๊ะไฮโซนะจ๊ะจีบได้ค่ะหนุ่มหนุ่มหนุ่มลุมด้วย ใช่ย่อยนะจ๊ะ
ไม่รู้หนุ่ มอะไรค่ะ ไม่รู้หนุ่ม
แต่มีค่ะนางเยอะค่ะเห็นอยู่อย่างนั้นนะจ๊ะ
นางก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะกว่าเราใช่ปะเราไม่มี
กินเรียบนางกินเรียบจ้ะ
เรายอมค่ะเรายอมเลยเรื่องแบบนี้
ต่อไปน้องโบวี
บวี่นี่ก็นางก็สวยนะจ๊ะ
แม่นางเผือก
นางขาวเวอร์จริงอันนี้อิจฉาเบาๆ
นาง แต่ก็ไม่รู้นะว่านางใช้อะไรเอ๊ะไม่ได้ใช้ค่ะตั้งแต่กำเนิด
ใช้อะไรบอกหน่อย เออค่ะตั้งแต่กำเนิดไม่ได้ใช้หรอกไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ยแล้วก็สาวแป้ง
สาวแป้งนี่ทำไมคะ
สาวแป้งก็ดูสวยนะกลับบ้านบ่อย
กลับบ้านบ่อยสวยกลับไปอัพตัวที่บ้าน
เป็นแม่นางที่กลับบ้านบ่อยเวอร์ทำไมน้ำลายกระเด็นหรอ
ขัดตัวพี่แป้งขัดตัวกลับบ้านไปขัดตัว
อ๋อค่ะตัว แล้วนี่เราลืมนางฟ้าไปได้ยังไงองค์หญิง
ใครล่ะคะ
กุนที กุนที
กุลธิดาใช่ฉันลืมนางได้ยังไงนางฟ้าคนนี้
กุนธิดาค่ะ กุนธิดาศรีอยุธยาค่ะเป็นแม่
เอาพี่ลี
นางที่สวยเดียวมานี่หน่อย
สวยนะจ๊ะตอนดึกๆอาจจะเจอนางไปเต้นอยู่แล้วไม่ใช่
อันนี้ขอเมานะคะเป็นเพื่อนสาวดิฉันเอง
อะ
อันนี้เป็นแม่หญิงเป็นแม่หญิงที่สวย กลางคืนไม่อยู่ห้อง
ไม่กลางวันนะคะอยู่ค่ะแต่กลางคืนหลัง
กลาง
นี่เวลาประมาณนี้แหละค่ะเวลาประมาณนี้
เวลาประมาณนี้นางจะไม่อยู่ห้องนะจ๊ะ
ประมาณอาจจะ5 ทุ่ม5 ทุ่ม5 ทุ่มไปค่ะตี 2อะไรเห็นนางออกไปตลอดค่ะกลางวันอยู่ห้องนะจ๊ะกลางคืนไม่เคยอยู่จ้ะ
คือตอนแรกพอเจอกันใช่ไหมเออเนี่ยขึ้นไปเล่นเกมพออยู่ๆเอาไปไหนอีกแล้วอีนี่
เล่นเกม ตี 2 ลงมาตลอด
เอ๊ะอะไรยังไงงง
งงมากไปกินข้าวตี 2
ต่อไปพอมาอย่างนี้แล้วก็ต้องไปพี่ซี
พี่ซีด
ซีมาเรียนหน่อยเหอะ
มาเรียนหน่อยพูดจริงอันนี้พูดจริงมาเรียนหน่อยเถอะ
ไอ้พูดจริง
มาสอบด้วยนะ
อันนี้แบบไม่เพื่อนๆเป็นห่วงไงก็เลยแบบมาเรียนหน่อยเถอะเอ้ยเขาก็มาเรียนอยู่นะ
หรอ
แล้วก็
เอาแต่ว่ามาสอบอะเอามาสอบหน่อยเถอะ
มาสอบด้วย โอ้นางก็โอเคนางก็ดีเป็นเพื่อนสาวที่โอเคเออใช่
ไม่ก็เดี๋ยวนางเป็นเพื่อนน่ารัก ผัวเยอะอะไรแบบไม่ใช่
ผัวเยอะมากทำให้
ไม่รู้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ใช้ผู้ชายเปลืองไม่ดีเลย
ได้ข่าวว่าล่าสุดจีแบบว่าไปแย่งชะนีมา
แย่งชะนีมันปะล่ะ
แย่งได้จ้าดูสิกระเทยสมัยนี้
ชะนีอายนะจ๊ะกระเทยสมัยนี้อ่ะ
คนต่อไปเป็นเพื่อนสาวกลุ่มดิฉันเองอยู่กันมา4 ปีแล้วอยากบอกว่า love you เวอร์เวอร์คนแรก
Love you เวอร์เวอร์เวอร์อะไรเวอร์
แบบ love you เวอร์เวอร์
คนแรก เอานี่ก่อนดาวเอาดาวก่อน
เออดาว คู่กับพี่ซีพี่ซีเป็นเดือน
<laughs> จำได้ไหมใครเคยเป็นดาว
จำได้ไหมใครเคยเป็นดาวน้องแป้งกันมนัสชัยหล่อค่ะดิฉันจำได้
คุณพี่เสียงแบว
นางก็ นางเป็นนาง ฉันอยากให้นางทำเสียงนี้อะเสียงกบนางคงรู้แหละเออ
ทำเสียง <laughs>
แล้วก็นางเป็นคนที่แบบว่ามั่นหน้า
ไปคนเดียวก็ได้ค่ะฉันไม่แคร์
เป็นชะนีมั่นหน้าไปไหนคนเดียวค่ะชาตินี้ไม่
ก็วันนั้นไงวันนั้นที่เจอไปกิมหยงไปทำไมเขาปิดแล้ว
เออ
<laughs> ไปทำไมถามหน่อย
นางแบบมันนางไปไหนคนเดียวได้คือเป็นชะนีที่อยู่บนโลกใบนี้เพียงคนเดียวนางก็อยู่ได้ นางไม่จำเป็นต้องมีผู้ชาย
แต่ถามว่าอยากมีไหมคงอยากบ้างแหละมั้ง
ก็คงอยากเลยเนาะเออ ต่อไปก็สาวแอน
เอาต่อ ไปอ๋อไม่ค่อยเห็นหน้าซะ
สาวแอนผัวรวยนะเธอ
เอาพูดเรื่องครอบครัวเหรอ
เออบ้านางไม่ได้มีดีเออ
นางไม่มีทีบ้าไหมเขาโสดกันทั้งนั้นแหละ
นางไม่มีดีเออ โสดก็โสดทั้งนั้นเลย สาวแอนเหรอก็ โอเคก็ดีก็เป็นเพื่อนที่ดี
น่ารัก
น่ารัก
เออเผื่อบางคนไม่รู้นะว่าเป็นรุ่นพี่
ใช่เผื่ออ๋อเออจะเออ
บางคนไม่รู้ว่านางอะ
โอเคบางคนไม่มีใครรู้นะมีรู้บางคนว่าแอนอะซิ่วมาจากวิศวะเออบอกแค่นี้ว่าเออเป็นรุ่นพี่เราเอออยู่มา4
ซิ่วมาวิศวะ เป็นรุ่นพี่นะเออ
ปีแล้วก็เออบอกเลยเออ
แล้วก็ต่อไป
ต่อไปก็แม่นางวิววี
น้องวิว
มี
อยู่ไหนคะตอนเย็นเอาไม่ใช่
อยู่นอกหรืออยู่ในนางคงจะเข้าใจถ้าถามว่าวิว
ต้องแบบว่า วิววันนี้อยู่นอกหรืออยู่ใน
อยู่นอกหรืออยู่ในอ๋อด้านนอกก็อ๋อโอเครู้เรื่องเออ
โอเครู้เรื่องใช่ไหมที่ไหนวินางเรียนเก่งนะจ๊ะพลอยงานเขาอะเป็นไง
เก บ้าเหรอ
แหลมอะไรอะทำบ้างไหมอะเธออะ
ฉัน อายจังเลยอ่ะ
เที่ยวพลอยแหลมเขาอะไรอย่างเงี้ย
วัน ฉันทักไปตอนเวลา present แบบเออเดี๋ยวอาจารย์รู้หมดแบบวิวมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเนี่ยทัดดาวเดี๋ยวเธอไปทำอย่างนี้นะโน่นนี่นั่นวันนั้นไม่ได้ทำค่ะทัดดาวเธอไม่ช่วยฉันเลยอ่ะตายแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วย present
เกียรตินิยมนะจ๊ะเป็นเพื่อนเออ
แล้วเอานี้ดีกว่า คนเก่งของ ICT
อันนี้เก่งสุดนะฉันยอมรับเลยแบบ
เก่งสุด ไอ้นั่นนะจำลองเกรดจำลองเกรดนะจ๊ะ
นั่ง
A ค่ะ
เพื่อนเขาอะไรคะแค่ผ่านค่ะ
มึงจำลองทำไมคะ
C อะไรนาง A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  ค่ะ
C เราจำลองก็ C D B อะไรมัน A หมดนี่จำลองทำเพื่ออะไรครับ แต่
เป็นคนที่โอ๊ย
แต่นางเป็นคนดีนะทัศนคติดี
นางมาจีบฉันนะ
น่ารัก นางมาจีบตอนปีหนึ่งมาจีบพี่ทัดดาวอยู่อ่ะ ไปดูได้นะ YouTube อ่ะ
บ้าเธอบ้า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 ไม่เอาไม่เอา
อย่าว่าสิเขาสัตว์พี่ปิงบอกก่อนพี่ปิง
เออพี่ปิงดีมาก
อุตส่าห์พี่ไปพลอยแลบเขาบ่อยเหมือนกันถามว่าช่วยไหม
ได้ข่าวว่าก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันนี่
ช่วยนะ ทำแรกๆอ่ะทำ
เห็นบอกว่าปิงให้ไปเลี้ยงข้าวอยู่อะไรอ่ะมีสินบนเหรอ
โอ้ย ไม่ก็ทำอยู่แรกๆอ่ะหลังๆเราก็เขาน่ารักไงเขาเก่งเขา
เออเขาน่ารักเขาเก่ง
ต้อง
ไม่เอ๊ะหรือว่าเธอไม่ได้เรื่อง <laughs> ทำไม่ได้เรื่อง
อ๋อไม่ฉันทำอยู่เธอต้องขอบคุณพี่ปิงนะที่นี้ค่ะที่ให้พลอยแลบบ่อยๆเก่งค่ะเอาต่อไป
อันนี้ก็เกียรตินิยมเหมือนกัน เออ
ผู้หญิงเก่งเหมือนกัน
เกียรตินิยมเหมือนกันไอ้นี่คนนี้ก็เกียรตินิยมเออ
เอาพวกเกียรตินิยม เก่งค่ะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนน้ำมาสกอยยิ่งกว่าแบบเออ
อ้อรอเวอร์ เมื่อก่อนมาสกอยนะจ๊ะกรีดไอทุกวันเดินเข้าห้องแอลอะไรแบบนี้ใครรู้ไหมใครให้ทายใคร
ใช่ น้องเมธของเรานี่เองนันทนัทเอียดเอื้อ
น้องเมธ เอียดเอื้อถูกแล้วค่ะ
เออ บ้านนางอยู่
ดูอ่ะ
กระบี่
กระบี่ถูกแล้ว
ใช่ใช่บ้านนางอยู่กระบี่
บางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยนางเด็กเรียนหวานเรียบร้อยอะไรอย่างนี้หารู้ไหม
เจ้าแม่ เลข3 ตัว ขายหวยให้เพื่อนๆขายดอก
มาเลยค่ะวันที่1วันที่ 16อะไรอย่างงี้
มาเลยค่ะวันที่1วันที่16หวยออกค่ะ inbox ได้ขายหวยในเฟซมีที่ไหน
inbox
อย่าตำรวจอย่ามาจับนะ
รู้หมดค่ะ
แบบมีที่ไหนขายหวยแบบ
ถามว่าถูกไหมคะถูกแดกหมดค่ะ
ถูกเด็กค่ะแต่นางก็ถูกอยู่นะ
เออนะเอาต่อไปตัวต่อไป
เอาคนต่อไป อันนี้จะเป็นแบบโทนเข้มแล้วกัน
คนเข้มเอาผู้หญิงผิวเข้ม
ผู้หญิง ผิวเข้ม
รู้ไหมใคร
สเปคฝรั่ง
เออแซ่บนะ
พี่ปัทมน
พี่นางก็สวยค่ะเซ็กซี่
พี่นางก็สวยพี่ปัทมนพี่ปัดชื่อจริงอะไรแล้ว โดนด่าไหม
อนัตยา
อันนั้น
เออมึงเนี่ยปัทมนอยู่นั่นแหละเออ
กูนี่ชอบไปเปลี่ยน ชอบไปเปลี่ยนชื่อให้นางตลอดเลย
อนัตยาอย่านะนาง
นางก็เป็นแสนดีมากก็แบบ
เป็นเพื่อนที่แสนดีไปรับไปส่งอะไรสนามบินอะไรอย่างเงี้ยไปหม
ใช่ ไปหมดบ้าพี่แกไม่มาหรอ
ด ไม่รู้
อะไร
สนามบินอะขับมอไซค์ไปส่งเพื่อนอะไรก็ไปได้หมด
อ่ะ ใช่แบบอุทิศตนเวอร์เป็นอีแม่นางเอื้อยได้เลยแบบอุทิศตนแบบนี้เป็นน่ารักน่ารัก
นางน่ารัก เอาต่อไป
แล้วก็ต่อไป
ตัวเล็กดีกว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กเรื่องเยอะนะ
ตัวเล็กเรื่องเยอะเหรอ
แต่นางเรื่องเยอะนะ
ใครนี่พูดถึงอ๋อแม่ชีเหรอ
ไม่ซีอ้อยไม่ซีหรอ
แม่ชีเหรอ
เดี๋ยวนี้นางพ้นไปแล้วแหละ
อ๋อไม่ต้องแม่ชีนะเดี๋ยวนี้รู้ตัวไว้ว่ามึงไม่ใช่แม่ชีแล้ว
รู้ตัวไว้นะว่าเธอไม่ใช่แม่ชี
รู้ไหมใคร เอา
ฉันขอพูดชื่อจริงแล้วกัน
พูดเร็วใคร
จุฑาทิพย์
จุฑาทิพย์แล้วก็คนอื่นนั้นอย่าคิดว่าฉันพามันเที่ยวนะมันพาฉันจำไว้มันพาฉันไม่ใช่ฉันพามัน
ใช่ เดี๋ยวนี้นาง อุ้ยอะไรอย่าพูดอะไรออกไปไม่นะ
อะไรไม่ใช่ ตัวเล็กเรื่องเยอะนะรับส่งให้กูไปรับส่งอ่ะจ่ายเบี้ยกูด้วย
แล้วก็ต่อนางก็ดีอันนี้นางก็ดีเหมือนกันเข้าวัดแนะนำเพื่อนให้เข้าวัดตอนปีหนึ่งอ๋อตอนปีหนึ่งปีสองปีสาม
ดีแม่พระแม่พระ แต่ ตอนเนี้ยพาเพื่อนเข้า
แต่พอตอนไม่แต่พอตอนไปฝึกงานเสร็จแล้วกลับมาอันนี้จะไม่พาเพื่อนเข้าวัดแล้วนี่พาเพื่อนเข้าผับ
มา พาเพื่อนเข้าผับ อย่าว่าสินางน่ารักยกเว้นในโทรศัพท์นะไม่รู้กี่คนออกไปใช่
เลิศเวอร์หวานเสน่ห์ทั่ว
นางเสน่ห์แรงนะจ๊ะ
ต่อไปดา
น่ารัก
น่ารักมากเลยแบบน้องดาพูดวันหนึ่ง10 คำได้ป่ะ
เออถามหน่อยน้องดาพูดนับคำไหมนี่
แบบนับคำได้อ่ะแต่ก็อยากเห็นน้องดาแต่งหญิงนะปีนี้น่าจะสวยแน่เลย
โอ้ปีนี้นางแซ่บนางแต่งหญิง
ฉันรู้นะว่าเธอแต่งหญิงปีนี้อ่ะ
จัดเต็มนะจ๊ะบ่าวตึมลาว แน่นอนเดี๋ยวนี
บ่าวเจิมจริงๆ
้นางผอมนางสวยขึ้นเยอะ
นักตีแบดจ้า
ตีแบตผอมนะจ๊ะเอาไปใช้ได้กันนะจ๊ะเพื่อนๆ
ต่อไปรู้สึกหนาวจังเลยอ่ะช่วงนี้อากาศหาดใหญ่หนาวเวอร์ต้องการผู้ชายด่วน
เอานี่ต่อไปไงตากล้องหนุ่มหล่อ
พี่ดากล้องหนุ่มหล่อสา
ถามว่าเคยถ่ายรูปเราไหม
วเยอะถามว่าเคยถ่ายรูปเราถึง2 รูปไหม ไม่เคยอ่ะ
ถ่ายแล้วเคยลงรูปให้ไหม ถ่ายก็ไม่ลงนะจ๊ะรูปเราก็ไม่ค่อยถ่ายจ้ะ
ไม่บอกว่าพี่เดย์ลงด้วยนะคะรูปอ่ะ
ต้องไปทักตลอดพี่เดย์ลงรูปด้วย
ใช่พี่เดย์ก็
ถ้าไม่ลงส่งมาลงเองจบ
เป็นพี่ที่น่ารักก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันเนาะพูดน้อยเขาก็อยู่กับ
น่ารักน่ารัก พูดน้อยเหมือนกัน อยู่กับพูดน้อยนับคำสองคนรวมกันก็วันละ50
นั่นแหละ เขาก็อยู่กับพี่น้อง
คำได้พูดรวมกัน
ก็ดีเป็นตากล้องที่ดีอีกหนึ่งคนแล้วก็
ดีไง ถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสวย
ต่อไปพระเอกเกาหลี
โซฟานเยง
ที่ตัวเองมโนตัวเองเป็นเกาหลี
นางหล่อมากในรูปอะไรนะ
สวรรค์เยง
รูปหล่อมากเจอเนี่ยพี่ฟานกรีดหล่อมากตัวจริงก็
เออ พี่ฟานเออ
อ๋อหล่อหล่อเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เราอยากรู้จังเลยอ่ะแบบเขาเป็นห่วง
อะไรอะ
พูดได้ไหมวะ
พูดได้
ที่เขาเป็นห่วง <laughs> เออแบบเป็นห่วงเวอร์
ที่รักเราใช่ไหม ทำไมอะทำไมชอบเป็นห่วงที่รักเราคิดอะไรหรือเปล่า
ไม่อ่ะฟานเป็นอะไรอ่ะเป็นผู้ชายใช่ปะ
ฉันฟันคุยกับตัวเองยังว่าเป็นอะไรบางทีก็ห่วงที่รักเราเกินไปนะ
เออ บ้าฟานต้องแบบแอบด่าเราแน่เลยอ่ะเออ
ไม่หรอกเราแค่สงสัยบ้าสิ
ไม่ก็แบบแอบแซวเล่นนิดนึงก็ขอโทษด้วยละกันนะ
อะไรบีทอล์กสาวเยอะนะ
อะไรแบบนี้เออนางแนะนำเรานะบีทอ
แนะนำให้เล่นบีทอล์กจ้ะ
ยิ่งกว่าค่ะต้องบินกันอยู่
บินเขย่ากันอยู่
ต้องแบบเขย่ากันอยู่ค่ะอีดอกยิ่งกว่า
สาวกันอยู่สาวเยอะในบีทอล์กนางอะ
ต่อไป
เอาลดหุ่นลดหุ่น
ต่อไปเออลดหุ่น
ลดหุ่น
นางเด็กอะไรวะ
แอปเปิล
นางเด็กแอปเปิลเขียวอีดอก
นางใช้สูตรเนโกะจัมเนโกะจัมเนโกะจัมกินแอปเปิลไง
เอ้ยจริงเหรอนาง ตกลงนางจะสวยเหมือนในกฎจำไหมตกลงนางจะเป็นอะไรอ่ะ
นายจะสวย บ้าสิจบไปนางแต่งงานนะ
โอ
พี่ฟานพี่ซัน
้ นางก็ เป็นอีกคนนึงที่เก่งเหมือนกันเก่งเก่งในเรื่องไอทีอะไรก็ถาม
เก่งเก่ง แต่พูดแม่งพูดไม่เก่งอธิบายกูไม่รู้เรื่องค่ะทำให้กูเหอะ
นะถามนางได้
ทำได้ค่ะ
inbox ไปให้ขอช่วยอะไรก็ได้แต่อาจจะนานนิดนึง
นานกว่านางจะตอบที่บ้านไม่ค่อยมีสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย่
เออ ใช
เตรียมเรื่องแต่งงานอยู่ยุ่งอะไรอย่างงี้
ก็ขอให้ผอมไปตลอดชีวิตนะ
ต่อไปบีบีเซรา
ต่อไป กลุ่มแม่นางเอล24
เฮ้ยบีบีตัวเล็กแก
มีตัวเล็กนะ
เอวเท่าไหร่หรอกใส่ไซส์ S หรอนั้น
เอล24
เสื้อไซส์ S เกงไซส์ S หมด
หนักไม่ถึง60นะหนักไม่ถึง60ไอ้นั้นที่อ้วนนั่นคืออะไรคือบวมนั่นคือบวม
เออเห็นแบบนั้นน่ะ ภาพลวงตาภาพลวงตาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงอะผอม
เออจริงอะผอม
ชอบดราม่าใน Facebook
โอ้ชอบดราม่าใน Facebook แล้วก็มากดไลค์ในแบบสถานะที่แบบ
เวลาอยากให้นางกดไลค์คือ status ดราม่าเท่านั้นนะจ๊ะ
เออขึ้น status ดราม่านางก็จะมากดไลค์ทันทีอะไรแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าแอบรักเพื่อนสนิทคนไหนอะไรยังไง
โอ้อยาก ไม่อยากรู้จังเลยว่าแบบดราม่าถึงใครแบบนี้ฝากถามด้วยนะบีบีเซล่า
เอ้ยรู้สึกว่าเพื่อนสนิทหรือเปล่าอ๋ออันนี้ก็ไม่รู้อ๋อเราพูดไม่เราไม่พูดเราไม่พูดเอาต่อไปดีกว่า
ไม่รู้ เออเราไม่รู้
ผู้หญิงน้องดาน้องดา
ต่อไป
นางแบบเว้ย
น้องดาสูง200เซนติเมตร
นางสูงเว้ยไม่รู้สูงไปไหน
อีดอกแบกให้กูบ้างอะไรแบบนี้แบบสูงเวอร์
ร่างนางแบบสุด
ใช่ ถามว่านางมีแฟนไหมมีจ้า
ๆมี
บ้านนางเป็นสาวนคร
แฟน ก็มีแฟนอยู่นะนางสวย
นางก็ เป็นอีกคนหนึ่งนะที่เรียนเก่งเออเรียนเก่งอยู่นิ่งๆ
เรียนเก่งใช่อยู่นิ่งๆเรียนเก่ง
ก็เรียนเก่งด้วย
ผู้ชายไม่ขาดสายอะไรเก่งหมด
เออก็เก่งก็เก่งหมด หมดแล้วไม่รู้จะมาว่าอะไรเหมือนนางดีเดี๋ยวนางจะตบกูไหมว่าดักตบกูหรือเปล่า
ไม่ unfriend แค่นั้นแหละบล็อกอะไรว่าไป
เออแค่บล็อก unfriend
เอาต่อผู้ชายบ้างดีกว่า
สามีเธอนี่เอาสิ
อ๋อที่รักฉัน รู้ไหมใคร
พี่แมว
พี่แมวเหรออะไรเหรอที่รักฉันไม่ใช่ พี่เจซี
ใครหรอ ใครแล้วเธอชอบบอกของดำ
ฉันพูดเล่น ฉันหยิบฉลากได้หรอก
อุ้ยตายแล้วก็เอาจะหรือเปล่า
โอ้อันนี้ฉันมโนหรือเปล่า
โอ้ยบ้านเหรอเจก็เวลาขอช่วยอะไรก็ได้เนาะ
ได้ค่ะแต่ว่าตอนดึกๆยานะร้านเหล้าเท่านั้นแหละ
ก็เป็นผู้ชาย ก็ดูอยากจ่าร้านเหล้าจ่าปันเจนง
ไปหาได้ร้านเหล้าอะไรแบบนี้ตอนดึกๆอ๋อตอนเย็นเตะบอลตอนค่ำร้านเหล้า
เมื่อก่อนเจนง
ตอนเช้านอนไม่ตื่นไปเรียนรู้เรื่อง
ใช่ เป็นอยู่คนหนึ่งที่มาเรียนบ้างเหอะแบบนั้น
เออไปเรียนบ้างเหอะอาจารย์ถามหาแล้วเนี่ย
แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่แชมป์ที่แสนดี
พี่แชมป์อุ้ย แสนดีเข้าเรียนคนเดียวก็มาเรียนนะจ๊ะ
มือกลอง
เมื่อก่อนคนเดียวในภาค ICT
สันทนาการทั้งภาค
เดี๋ยวนี้ต้องขอบคุณนางสูงๆนะรุ่นน้องเลยค่ะตีไม่เป็นค่ะพี่แชมป์คนเดียว
พี่แชมป์ ใช่แบบไม่ไหวเลยอะรุ่นน้องฝากไปถึงรุ่นน้องทุกคนด้วยนะไปหัดตีกลองด้วยลำบาก
ไปหัดตีกลองบ้างค่ะ ให้เป็นสักคนบ้าง
ใช่แบบรำคาญมากเลยแบบนี้
พี่แชมป์อบอุ่นรักแฟน
ใช่รักแฟนมากเลยดูคบกันมาหลายปี
เป็นครอบครัว และดูแบบเรียนจบแต่งงานอะไรอย่างนี้
แบบคู่แท้แล้วใช่เป็นอยู่คนหนึ่งที่เรียนเก่งเหมือนกันก็มีงาน
มีได้งานไม่รู้เอาไหมเอาแหละ
ได้งานแล้วเนาะที่ ไม่รู้เอาไหมก็เก่งไงก็เลือกได้แบบนั้น
เออเก่งคนเก่งก็เลือกได้ก็อย่างเงี้ยนะ
ที่ได้งาน
เอาต่อไป เข้าเรียนบ้างเหอะอีกคนนึงอะ
เขาเรียนบ้างเหอะบอกแค่นี้จบนะอะไรแบบนี้
รู้ไหมใคร
บ้าพี่ไก่ของเราเนี่ย
พี่ไก่พี่แมวหวังอีไปเล่นยิมอยู่เข้าเรียนบ้างเหอะ
บอกว่ากินหมูบ้างเหอะ
เออแล้วกินหมูบ้างเหอะสงสารไก่
นมใหญ่เวอร์แบบนมใหญ่จังเสียแล้วแบบนมใหญ่จังเสียแล้ว
นมใหญ่กว่ากูแล้ว
ก็เข้าเรียนบ้าง
เข้าเรียนบ้างอะไรบ้าง
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างสีสันให้เราเหมือนกันนะเมื่อก่อนเนาะ
เออเออนางหล่ออยู่นะ
แต่เดี๋ยวนี้นางก็แบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนั้น
หล่อขึ้นเดี๋ยวนี้หล่อ
ก็
แฟนคลับเติม
ใช่ไป follow IG นางได้นะอาจจะได้เห็นภาพนูดๆ
แบบ อะไรวะไป
แบบ
อ่ะตอบอันนี้ดีกว่าชาลาชาลา
มีใครมั่ง ก็ พี่ชาลา
พี่หนวดสวย
เมื่อก่อนยิ่งกว่าศพ
เมื่อก่อนค่ะมึงไม่เคยตัดผมเลยนะคะ
ใช่แต่พอ
มีแฟน
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิด
มักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ฉันว่าเด็กลงเยอะนะนางก็แบบดูแลตัวเองค่ะผิวพรรณอะไรนางเปล่งปลั่งนางขาวอะไรแบบนั้น
เด็กลงเยอะเลยจ้ะ
แบบแฟนนางสั่งหรือว่ายังไงก็ไม่รู้หรืออยากทำตัวเองให้ดี
น่าว่าแฟนนางก็สวยขึ้นนางก็สวยเอ้ยนางก็หล่อขึ้น
อยากทำตัวเองให้ดูดีขึ้นเพื่อแฟนอะไรแบบนี้ก็เป็น
เรียนเก่งเว้ยนี่
เรียนเก่งนะจ๊ะ
นั่งเฉยๆจะรู้เรื่องหมดมึงรู้เรื่องได้ไงถามหน่อย
นั่งเฉยๆไม่อ่านหนังสือด้วยนะอ่านหนังสือน้อยมากก็มาสอบทำได้จ้ะ
เออมึงทำได้ยังไง
มึงทำได้ไงวะกูขอ
เอาอะไรนะเว็บ
ต่อไปก็เป็น
นักพัฒนาเว็บไซต์ของเรา
นักพัฒนาเว็บไซต์
พี่กิกกี้ถามว่าเจอไหมเทอมนี้
ถามว่าเจอน้อยนะ
เราเจออยู่นะแต่คนอื่นอ่ะกูไม่เจออะแต่เอาเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนางยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ใช่ฝากถึงเพื่อนๆที่ถามหานางอยู่ด้วยนะนางยังมีชีวิตอยู่แบบนั้น
นางยังมีชีวิตอยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้นางก็หล่อขึ้นนะคะดูแลตัวเอง
ยังไม่ตายใช่ใครที่เป็นสิวยังไม่หาย สอบถามนางได้ inbox ไปคุยกับนางได้นะจ๊ะ
สอบถามได้นะคะ เดี๋ยวนี้นางมีสูตรรักษาสิวอะไรก็ถามนางได้ดีหรือไม่ดีค่อยว่ากัน
ใช่ เออแต่
อุ้ยเดี๋ยวนี้นางก็โอเคขึ้นแล้วนะ
ก็โอเคนะนางก็แบบแววหน้าแววอะไรขึ้น
เอาคนต่อไปดีกว่าแม่ครัว
แม่ครัวหัวไข่
แม่ครัว
ใครอ่ะอ๋อแม่ครัวเออลืมไปได้ยังไง
นาน่า ไง แม่ครัวลืมได้ยังไง
เราต้องขอบคุณค่ะแบบสำหรับอาหารทุกมื้อเออทุกวัน
ขอบคุณค่ะที่ให้อาหารทุกวัน เราทำโปรเจกต์อาหาร
ได้ทำโปรเจกต์แบบเอออิ่มเวอร์อิ่มหนำสำราญ
แล้วก็เวลาไม่มีเบี้ยก็ไปบ้านนางกินข้าว
ใช่แบบเป็น อะไรอะที่
นางเป็น
เหมือนร่มโพร่มไทรของพวกเราอีกหนึ่งคน
คนใช้เอาไม่ใช่คนใช้
<laughs> โอ้ยคนใช้บ้านเหรอ
อุ้ย นางทำเป็นทุกอย่างอย่าสินางทำเป็นทุกอย่างนะจ๊ะ
จะเป็นทุกอย่างนะจ๊ะอย่างเดียวที่นางอยากทำแต่นางก็ไม่ได้ทำนางคงรู้แหละเออนางคงรู้แหละอย่างเดียว
รู้กันอย่างเดียว วอนมากแต่ไม่มีสักทีอะไรอย่างงี้
ฉันรู้นะว่าเธอต้องการอ่ะเอออย่าเก็บไปฝันนะคนร้องฉันกลัว
ขอร้องเลิกฝันเถอะถ้าฝันมากก็หาสักทีอย่าไปฝัน
เออ ฉันกลัวถ้าเกิดฉันนอนข้างนางแล้วฉันกลัวเออ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนางก็ขึ้นเลยอะไรอย่างงี้
นางก็
ใคร
ไอ 5S คนแรกเนาะ
5S คนแรกนะจ๊ะนำเทน
ทำอะไรอะแบบเอ๊ะต้องเข้านะ
อ๋อไอ้นี่ไงปรับขาหน่อยปรับแก้มหน่อย
แบบ ถ่ายรูปมาโน่นค่ะกว่าจะลงรูป 3 วัน
2 วัน เอา
2 วัน3
ให้3วันได้
เออ3 วัน
แต่ว่า เอาชุดนักเรียนแต่ว่าตัวเองอยู่บ้านเพราะอะไร
ใช่
รูปเมื่อหลายวันที่แล้วบอกอีไปปรับขาปรับหน้าปรับแขน
เรียวเล็กเพราะนาน่านะใครอยากหาเรียวแขนเรียว
เออ ถาม อ๋อถามได้นางมีสูตรรัดแป๊บหนึ่ง
นางมีสูตรแล้วนะจ๊ะ
เอาต่อไปดีกว่าไอ้นี้ดีกว่า <laughs> รู้ไหมใคร แม่ค้าของเราอ๋อต้องนี่
ไม่นี่นางใช้นิ้วนี้จ้ะฉันสังเกตนางใช้นิ้วนี้จ้ะ
น้องหนิงน้องหนิงค่ะน้องหนิง
น้องหนิง
รู้ไหมเพื่อนๆรู้ไหมคะ
แบบช่วยแบ่งเปอร์เซ็นต์ขายผ้าให้ฉันบ้างฉันอยากได้
แล้วอยู่ก็ แล้วก็เวลาสอบ ก็อย่างนี้นะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
สังเกตได้เวลาสอบ
อยากเอาเป็นแบบอย่างนะเพราะว่านางก็แบบ
ทำงานได้เบี้ย
นางขายของใน IG อะไรแบบนี้เออ
ทน มันเราก็ลองขายดูเราก็รู้นะว่ามันเหนื่อยแล้วแบบ
ใช่เหนื่อยจริง
นี่นางก็ทำได้ดีอ่ะก็มาเป็นปีแล้วเนาะ
ๆใช่
2 จะ 2 ปีแล้ว
ตบมือค่ะตบมือให้นางเออนางเลิศค่ะนางแซ่บ
เก่งมาก ต่อไปน้องเปิ้ลดีกว่า
ต่อไปก็น้องป้อนสาวแอปเบล
น้องเปิ้ลดีกว่าสาวแอปเปิลทำงานได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ออก ทุกที่นะจ๊ะ นางทำงาน
ทำงานได้ 2-3 อาทิตย์แต่นางมั่นหน้านางอยากทำเลยแบบนี้เออ
นางชอบทำงานจ้ะแต่ทำไม่กี่วันนางออก
ใช่แล้วก็แบบเป็น
แล้วก็มีผู้ชายตามนะจ๊ะพอออกอ่ะ
เออ มีผู้ชายตามอะไรมีผู้ชายจีบนางเยอะนะ
ผู้ชายจีบเห็นอย่างนั้นนะจ๊ะผู้ชายจีบเยอะนะจ๊ะไปไหนก็มีแต่ผู้ชายจีบ
เออแต่ขอร้องผู้ชายนะให้จริงใจกับเพื่อนฉัน
ไอแบบหนุ่มคณะนั้นน่ะตัดไปบ้างเหอะอะไรอย่างนี้
เออตัดไปแล้วบทเราไม่พูดถึงนะว่าคณะอะไรเออเราไม่อยากเออใช่
คณะอะไรเรารู้กันก็ตัดออกไปบ้าง นางน่ารักแล้วก็ตื่นบ้างนะ
นาง <laughs> ตื่นแบบตื่น
ตอนกลางคืนอ่ะนอนบ้างเหอะไอ้ตี 4 ตี 5เลิกออนเฟซเถอะนอน
<laughs> ตี 4ตี 5ถ้าเกิดใครอยากคุยกับนางนะเชิญจ้า
พันทิปอะไรอย่างนี้ตี 4 ตี 5เพิ่งมาอ่านจ้ะนอนบ้างเหอะเราก็ตื่นมาเรียนบ้าง
แล้วก็เพื่อน
น้องน้ำดีกว่า
สนิทนาง
น้องน้ำนี่เป็นยังไง
วายโย
ประโยคเงียบๆ
ก็เงียบๆแต่นางก็แรงเหมือนกันนะเออ
เลงสิดึกๆก็ไม่รู้ไปเดินกับใครเอาไม่ใช่ดึกๆบางวันก็ไม่รู้เดินกับใคร
นางก็ แต่นางก็เปิดเผยนางก็ไม่ได้หมกเม็ดเออนางเป็นคนตรงๆเออ
นางเปิดเผยนางเป็นคนตรงๆน่ารัก ตีแบดกับฉันตอนนี้ทิ้งฉันไปตีแบดอยู่คนเดียว
โอ้แต่แล้วบอกว่ามาตีด้วยเหอะ
มาตีด้วยอย่าเพิ่งทิ้งกัน
ไม่ใช่ตอนที่มันมาตีอะมึงมาตีกูไปดอก
ก็ตีอยู่นะก็แบบเออเวลาไม่ตรงกันก็
เอานี้ฉันเหรอ แล้วเหรอ
อะอย่ามา
ต่อไปก็ ฉันคงจะไม่มีใครเมาส์นะเดี๋ยวฉันขอเมาอีนางนี่ก่อนที่มันนั่งข้างฉันเมื่อกี้อะฉันหมั่นไส้นางมาก ไม่รู้จะเมาอะไร
เราแม่งอยู่วะ
ต่อหน้าเราไม่ได้ มันไม่ได้เมาอะไรอ่ะรักที่สุดโอ๊ย
มาเมาต่อทางงั้นอีนี่เห็นมันเรียบร้อยใช่ไหมเห็นมันเรียบร้อย ดูในช่องแชทสิ
บ้าผู้ชายแค่10 คนเอง
เมื่อวานนี้ทำไม add เฟซผู้ชายไปกี่คน
โอ้ยได้20
ไม่ทำอะไรวัน
มา แบบตื่นมาตอนเช้าตื่นมาตอนเช้าแบบแจ้งเตือนอ่ะแบบผู้ชายเรียงกันแบบ เยอะเวอร์ศิลปากรหล่อเวอร์จ้ะ
นี่ เผาตัวเองนะจ๊ะแล้วก็ดึกๆนะเจอนางได้ใต้หอค่ะนั่งสองชายค่ะ
ใช่นั่งสองผู้ชายจิตผู้ชายแต่ถามว่าได้กินไหมไม่อ่ะ
จีบชายทุกคน ผู้ไม่ ได้แต่รู้หมดนะจ๊ะผู้ชายห้องไหนคนหล่อๆคนหล่อๆคณะไหนนางรู้จักหมดรู้จักห้องหมดนะจ๊ะ
ก็รู้บ้าง นี่ที่
Facebook เลยหาได้หมด
เดี๋ยวนะที่หันผ่านกล้องไปนี่คืออะไร <laughs> ผู้ชายเดินผ่านแล้วก็ดูผู้ชาย
<laughs> ก็ผู้ชายเยอะนะแนะนำไม่อยู่หอไหนนะจ๊ะ
แหมมึงก็ไม่หน่อยนะอีดอก
กูน้อยไม่มีอะไรเบาๆ
ตายแล้วจริงเหรอ
เบาๆ
หนุ่มวิศวะอะไรโน่นนี่นั่น
ไม่มีคณะนั้นไม่รู้จัก
อ๋ อไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
มองผ่าน
มองผ่านเฉยๆอากาศทั้งนั้นแหละ
อากาศธาตุ แน่เหรอ
แน่นอนอากาศทั้งนั้นแหละ
ตายแล้วห้องฉันยังว่างนะถ้าเกิดฉันอยู่หอนอก
โอ๊ยไม่ฉันไม่เคยยืมห้องเหรอใช่
บ้าเหรอเราไม่ได้อะไรกันนะ
ก็ไม่มีแล้วแหละ
ไม่มีอะไรแล้ว
เผาตัวเองได้ไงไม่ใช่
ก็สุดท้ายนี้พี่ปีสี่ก็2 คนไอ้นี่ถือว่าเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะ
แน่นอนตัวแทน
ใช่ก็ ที่เราเมามอยไปทุกคนก็ถือว่าเป็นเพื่อนอะนะมองในฐานะเพื่อนอะไรแบบนี้บางคนก็รู้แหละนิสัยฉันเป็นยังไงก็ตรงๆแบบนี้เลยแรงๆสวยๆ
เออ จริงๆไม่ต้องเขาก็รู้กันหมดแหละใครนิสัยไงอยู่กันมาตั้ง 4 ปีละ
<laughs> ใช่ แต่ก็คงไม่พูดอะนะ
เออเขา
ลองพูดสิกูตอบ
เดี๋ยวเรียนจบใครไม่พอใจ
แบบลองพูด
unfriend อย่างเดียวจะบล็อกได้อะไรอย่างงี้ว่าไป
ฉันเชื่อนะว่าพวกเธอนินทาฉันอยู่ในใจอะอีนี่เอาน้ำกรดสาดมาเซ่ฉันไม่กลัวแบบนี้
ฉันสู้น้ำกรดฉันจะสู้
ฉันสู้
ก็จบกันแล้วจบเอาซึ้งดีกว่าเอาซึ้งซึ้งซึ้ง
อะไรอีกอ่ะ ก็จบกันแล้วเอาซึ้งนะเข้าหมดซึ้งเดี๋ยวขอทำใจแป๊บหนึ่ง
หนึ่งสองสามอ่ะ
ก็จบกันแล้ว
เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จะทำงานอะไรก็เหมือนพวกเราเนี่ยแหละ
ใช่ไม่รู้จะทำงานอะไรไม่ใช่
ยัง
ให้ร้อยจบก่อนร้อยจบดีก่อน
อ๋อร้อยจบแล้วก็ เอาจบดีก่อน
ให้จบดีก่อน
แล้วก็เริ่มตามหาฝันตัวเองจะไปเป็นดาวโดดเด่นอะไรว่าไป
ใช่ ใช่ คณะอ๋อถามว่าสาขานี้ให้เราให้อะไรเราเยอะไหมก็เยอะ
เยอะมากเราเอาไหมอ๋อไม่ใช่เราเอา
ใช่แต่เราก็เอา ในบางสิ่งบางอย่างเราก็เอาอะไรแบบนี้แต่ความรู้เราไม่ค่อยเอา
อยู่ บางอัน เราแบบเราไม่เอาอยู่อย่างเดียวความรวมไม่ใช่ได้นิดนึงอยู่นะ
ใช่แต่ ไม่แต่ตอนปีหนึ่งที่เราเข้ามาเราก็ happy นะเพราะว่าเราก็แบบ
น่ารัก ใส่เฟชชี่ที่สั่งทำอะไรทำหมดน่ารักทำเต็มที่
ใช่แล้วก็ กิจกรรมทุกอย่างเราก็ทำหมดเนาะ
เออทำหมด
แล้วก็เรียนเราที่เราชอบที่สุดก็คือแบบวิชาศิลปะอะไรแบบนี้
ชอบเหรอไม่เห็นชอบเลยขี้เกียจท่อง
<laughs> มึงอะไรอีดอกกูชอบ
เป็นคนที่ไม่เก่งศิลปะนะ
นั่นแหละก็ชอบแล้วก็ จบแล้ว4 ปีที่เราอยู่ด้วยกันเนาะ
แป๊บนึงยังจำได้อยู่เลย
โอ้แบบวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลย
ตอนแรกเจอเพื่อนๆคาบแรกที่เจอ ICT คาบดิจิตอล จำได้เนาะ จำได้ไหมจำได้สิดิจิตอล
ฉันไม่ได้เรียนกับพวกเธอนี่
ไม่ก็วันแรกเขารวมกันก่อนแล้วค่อยแยก
คนละ อ๋อจริง
sec
เออฉันจำไม่ได้แล้วเธอ
เออยังจำได้อยู่เลยแล้วนี่ก็จะจบกันละซึ่งเบา
จบกันแล้วก็ เนาะ ไม่ทำตอเหลนี่คือตอเหล <laughs> ไม่ได้ร้องหรอกตอเหลเออก็ยังไงอ่ะก็ฝากอะไรดีอ่ะเออก็ใครแต่งงานอะไร
ๆนี่โตเลย
บอกฉันได้นะไม่ไปเป็นพิธีกรให้ได้เอออะไรแบบนี้ตลกตลกโปะฮา
ล่อนได้ล่อน อ๋อพิธีกร
แล้วก็
ก็ขอให้เพื่อนๆ
มีงานทำที่ดี ใครจะไปแต่งงานก็โอเคบอกได้เดี๋ยวเราก็จะไป
ได้ผัวได้เมียดีๆนะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็มีอะไรอย่างหน้าที่การงาน แล้วก็มีการวางแผนชีวิตการใช้ชีวิตโน่นนี่นั่นบางคนอาจจะไปเรียนต่อบางคนอาจจะไปทำงานที่กรุงเทพอะไรแบบนี้ก็ การเดินทางก็ดูแลสุขภาพตัวเองอะไรด้วยเอออะไรแบบนี้เราอยู่กันมา4
อืมอืม
ปีถ้าเกิดได้ยินข่าวร้ายอะไรเราก็แบบเนาะเศร้าใจเหมือนกันเออ
อ่านั่นแหละ
ก็ฝากถึงเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะคะ ปี3ปี2แล้วก็ปี1ค่ะทุกนาง
หัดตีกลองก่อนอย่างแรกนี่ฝากเลย
อย่างแรกคือหัดตีกลองก่อนแล้วก็ <coughs> ต่อไปก็นี่เออกิจกรรมอีดอกดูรุ่นพี่บ้างทำเหี้ยอะไร
อะไรกิจกรรมความ กรรม
<laughs> ดูรุ่นพี่เป็นตัวอย่างนะคะว่าเออรุ่นพี่ทำอะไรแล้วก็เราก็จะได้ทำตามถ้าเกิดว่าเราดูเป็นตัวอย่างใช่ไหมเราก็เก็บ อะไรไปอย่างเนี้ยแล้วก็
อย่างนั้นได้เป็นแบบบ้างงั้นนะ
ใช่ได้เป็นแบบไงได้เป็นแบบอย่างว่าเออรุ่นพี่เขาทำแบบนี้แบบนี้เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใหม่ไงเออเราก็แบบอาจจะมีขั้น1 ขั้น2มาแล้วเออ
ใช่เพราะว่า มีคนรู้ก่อนเราเราก็ต้องเข้าหาผู้รู้บ้าง
ใช่ แล้วก็
มีอะไรไม่สงสัยอะไรก็ถามรุ่นพี่ได้รุ่นพี่ยังอยู่อะไรอย่างนี้เข้าหาถาม
เออมีอะไรที่ไม่สงสัยใช่รุ่น
ให้รุ่นพี่เขาช่วยอะไรขอได้เลยค่ะ
เออถามได้บอกได้อะไรเลย
ภาพนี้น่ารักให้ช่วยให้ความช่วยเหลือทุกค่น
ใช พี่สำนักงานก็น่ารักเออฝากไปถึงพี่กุ้ง
อืมน่ารักทุกคน พี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่เมย์ออกพี่เมย์ก็ออกไปแล้วใช่ไหมแล้วก็พี่ทู
เออ เออเออพวกพี่ๆทั้งหลายแหละ
แล้วก็ ใช่พวกพี่ๆทั้งหลายก็ ขอขอบคุณมากเลยที่แบบคอย support เราทุกอย่างเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรเราคือเราบอกไปคือช่วยเต็มที่เลยอะไรแบบนี้
อืมอืม อืม
แล้วก็อาจารย์ด้วยอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อาจารย์อำนาจ
อ่า
อาจารย์พิทักษ์ที่ออกไปแล้วแล้วก็อาจารย์
ที่ออกไปเหรอ
ก็อาจารย์ ชุติมนต์
อ่า
แล้วก็อาจารย์คมวิทย์อาจารย์กสิกิจแล้วก็อาจารย์ทะเกิงเนาะ
ที่ยังอยู่ก็ อาจารย์นั้น
แล้วก็อาจารย์นิวอาจารย์นิวอาจารย์สุภสิทธิ์แล้วก็อาจารย์วรพจน์อาจารย์อ้นก็หมดแล้วเนาะอาจารย์แล้วก็มีที่อาจารย์อนุรุต
ใหม่อาจารย์ใหม่ นิว ครูอ้น วรพจน์เออครูใหม่ อืม อ่า
อาจารย์อนุรุตที่สอนวีบีเรา
แล้วก็
แล้วก็ที่อาจารย์
อาจารย์เว็บโปน
จารุทัศน์อะไรที่อีกหลายอาจารย์ที่เรายังไม่ได้เรียนที่เรายังไม่ได้นั่นเนาะ
เอออาจจะลืมๆไปบ้างก็ไป
ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขอะไรแบบนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรแบบนี้ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆมีอะไรอีก
นั่นแหละให้พี่น้องICT รักๆกัน
เออเนาะ
ช่วยงานเพื่อนบ้าง สำคัญเลยช่วยงานเพื่อนบ้างยังไงเขาก็เพื่อนเรา
โอเคนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายดูเล็บดูเล็บ